True 5G World เย้ เราเป็น First 5G Citizen เป็นประชากรกลุ่มแรกที่จะได้ทดสอบการใช้งาน 5G ฉะนั้น 5G เครือข่ายอัจฉริยะที่เร็วแรงที่สุดจาก True จะเป็นยังไงเราพิสูจน์กันครับ
ใช่แล้วแล้ว True เนี่ยนะคะ มีครบย่านความถี่ 7 ย่านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำนะคะ ดังนั้นประสิทธิภาพของ 5G เนี่ยน่าติดตามมากๆ
และไม่ใช่ครบแค่ย่านความถี่นะคะ
อยากเทส
ยังครบทุกดิจิทัลไลฟ์สไตล์ฉะนั้นเนี่ยก็จะตอบโจทย์ได้ครบถ้วนสำหรับคนยุคดิจิทัลอย่างพวกเรา
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครบคือเรื่องของครบทั้งพันธมิตรในและต่างประเทศนะครับ ระดับโลกนี่ก็มาร่วมกันมากมาย เพื่อสร้างสรรค์ความเป็น True 5G World ให้เกิดขึ้น ฉะนั้นในวันนี้เราทดสอบในกรุงเทพมหานครของเรา มีหลากหลายพิกัดหลากหลายย่าน ฉะนั้นซีจะไปไหนดี
ซีคิดไว้แล้วซีว่าซีจะไปแบบแยกราชประสงค์ที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยคิดว่าจะไปสี่แยกอโศเกะ
อโศเกะในที่ไหนฮะ
อโศเกะคืออโศก
เดี๋ยวเอิญก็ขอฉีกแนวไปนิดนึง จะไปสถานีรถไฟ MRT 3 ยอด
โอ้โห เยี่ยมไปเลย ส่วนของผมขอไปย่านธุรกิจหน่อยนะครับ จะไปทดสอบสัญญาณที่สีลมสาทรซึ่งนั่นมีผู้คนกวักไขว่อยู่มากมาย สัญญาณจะเป็นอย่างไร เครื่องพร้อมไหมทุกคน
พร้อมค่ะ
ในเมื่อเครื่องพร้อม
นี่เลย
ซิมพร้อม เราแยกย้ายกันไปเลย และอย่าลืมดูให้ครบ 3 คลิปนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษจริงๆ
และไม่เหมือนกันใน 3 คลิปด้วย
ลุย
ไปค่ะ
ไป
ในตอนนี้นะคะซียืนอยู่ตรงสี่แยกที่รถติดที่สุดในเมืองไทยสี่แยกอโศกนั่นเอง
True 5G เครือข่ายอัจฉริยะ พร้อมใช้ได้แล้ววันนี้ครบ 77 จังหวัดทั่วไทย
คือซีไม่เคยทดสอบ 5G จริงจังขนาดนี้มาก่อนเลยทีเดียวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะลองกันนะคะมือข้างนี้เป็น 5G ข้างนี้เป็น 4G กดค่ะ โอ้โห800 กว่าแล้วโอ้พันกว่าโอ้เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิแล้วนี่50นะเอ็นดูอ่ะเอ็นดูอัพโหลด 22 เมกอันนี้อัพโหลดปาเข้าไป 60 เมกเลยจ้าโอ้โห ใจกลางสี่แยกอโศกนะคะข้างทางขนาดนี้นะคะจัดเต็มขนาดนี้ค่ะคิดดูดิทุกการโหลดการดูหรือการ search อะไรของเราก็ตามเนี่ยที่ใช้อยู่บน 5G เนี่ยมันจะวู้ขนาดไหนอย่างเช่นคลิปวิดีโอบน YouTube เดี๋ยวซีลองเปิดให้ดูนะอันนี้นะเป็นแบบ 4K เลยนะพรวดพรวดพรวดมาเลยจ้า คมไปอีก สะใจอ่ะจากปกติจะแบบโหลดคลิปกระดึบกระดึบกระดึบอันนี้มันแบบพรวดพรวดพรวดมาเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าซีแบบโมโม พิกัดเดียวแล้วได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวซีจะเดินไปตรงแถวๆสุขุมวิทเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ซีเดินมานะคะจากใจกลางสี่แยกกลางเมืองเลยคือตรงอโศกเนี่ยนะคะมาแถวๆสุขุมวิทระหว่างซอย 12 กับซอย 10 เราลองมาให้เห็นภาพเลยนะว่าถ้าเกิดซีทำการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากมือถือที่มี 4G กับมือถือที่มี 5G เนี่ยความเร็วมันจะขนาดไหนเดี๋ยวซีจะทำการดาวน์โหลดนะคะซึ่งเข้าผ่าน Google Drive Browser ทั้งคู่เลยค่ะไฟล์นี้มีขนาดใหญ่มากนะคะมันคือไฟล์เดียวกันอ้าวกดดาวน์โหลดเลยนะคะเดี๋ยวจะกดพร้อมกัน5 4 3 2ดาวน์โหลดโอ้ยนี่เตาคานมากเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ เสร็จนานแล้ว 4G ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ไวกว่าก็ได้เปรียบค่ะซีว่าคนคงสงสัยนะว่าเร็วแบบนี้ถ้าเกิดวิดีโอคอลหากันเนี่ยจะกระตุกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปวิดีโอคอลกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ซีฉัตรปวีณ์อยู่บริเวณไหนของอโศกครับตอนนี้
ตอนนี้ค่ะจะอยู่แถว ซอย 10 ถึงซอย 12
ส่วนปาละพีตอนนี้อยู่ที่3ยอดไม่อยากจะคุยตรงสกายวอล์กสาทรแตะพันจ้าฝั่งอโศกเป็นไงบ้างซีฉัตรปวี
test 2-3 รอบค่ะ ก็คือไม่เคยตกกว่า 700 เลย ก็คือประมาณแบบ 900 ถึงพันมีพันแบบพันกว่าๆด้วยนะ สุดยอดมากเลยค่ะ
ถือว่าเป็น speed ที่ดีมากในช่วงเรียกว่าแรกแห่งยุคสมัย 5G นี้
เรามาเป่ายิงฉุบกันไหมเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเราวิดีโอคอลกัน
ไปยิงฉุบได้
ยางเยงยาวปักกระเป๋ายิง ฉุบ
นี่พอดีกันพอดีกันไปชักออกทำไมละปาละพี
ไม่ดีเลยอ่ะ 5G ทำให้เราเถียงกันไวมากเลยอ่ะ
เอาเป็นว่า
เถียงกันจะไม่รู้จะเถียงไงก่อนละ
ความรู้สึกไร้ delay มันเริ่มมาแล้วเราเริ่มเห็นแล้วจากการที่มันดาวน์โหลดไวมากแล้วก็อัปโหลดก็ในอนาคตก็จะมีการผนวกความเป็น NR หรือ New Radio เข้าไปใช่ไหมตอนนี้ถือว่าเป็นการทำงานระหว่าง 5G กับ 4G เราเห็นชัดเจนด้วยการดาวน์โหลดแล้วตอนนี้ฉะนั้นเนี่ยแง่ของการไร้ delay ในค่า ping มันดีขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ประมาณ 9 millisec เร็วสุดนะส่วนค่า jitter ที่เขาเรียกว่าความแกว่งของการ delay เนี่ยหรือ ping ที่จะแกว่งบวกลบเนี่ยประมาณ 1-2 millisec ก็ถือว่าดีมากๆฉะนั้นชูให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะเราชูสัญลักษณ์ True 5G ทีนับ 5 4 3 2 1 ชูเลย
จ
นี่โอ้โห
ี
พอๆกันจริงๆ
ความรู้สึกแรกของการวิดีโอคอลที่เรารู้สึกว่าเราได้ยินเสียงไปพร้อมๆกันกับเขาแบบเป๊ะๆช่วงเวลาเดียวกันเลยไม่มีหน่วงดูไม่มี delay เลยนะคะเป่ายิงฉุบกันได้เลยนะคะนี่ดูหน้าทุกคนดิกระจายกันไปอยู่ตามมุมสำคัญสำคัญของเมืองเพื่อทดสอบ 5G อยู่วันนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะภารกิจยังไม่จบเดี๋ยวยังมีสถานที่ที่ต้องไปทดสอบเองไปค่ะ ตะลุยกลางเมืองกรุงเทพมากและนี่คือพิกัดสุดท้ายของซีภารกิจนี้ ตรงนี้อยู่สี่แยกราชประสงค์ค่ะ เดี๋ยวที่จะมากด speed test ให้ทุกคนได้ดูพร้อมนะ1 2เริ่ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว600 700ไปอีกไปอีกไปอีก847อัปโหลด 63.7 ค่ะพิกัดดีๆจังเลยค่ะ ข้างล่างซีนี่นะคะ เขียนว่าชีวิตดีที่กรุงเทพมหานครนี้นะคะ ในผลิตภัณฑ์บริษัทของ True เนี่ยมีบริษัทลูกนะคะ มีรายย่อยมีบริการต่างๆเนี่ยมากถึง 50-60 บริษัทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย 5G เนี่ยเป็นเรื่องของการกระเตื้องของอุตสาหกรรมความก้าวหน้าของธุรกิจต่างๆ ในทุกภาคส่วนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องสงสัยว่าจะสามารถต่อยอดเนาะทุกภาคธุรกิจทุกภาคบริการนี้ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้ด้วย 5G ยังไง เรื่องสุดท้ายคือพันธมิตรของทาง True เขาเองนะคะ นั่นก็คือ China Mobile รายใหญ่ของโลกค่ะ โอ้ยพออกพอใจมากๆนะคะกับการทดสอบในวันนี้เพราะว่าซีอยากจะเรียกได้เต็มตัวว่าซีคือพลเมือง 5G กลุ่มแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่มีโอกาสได้ไปทดสอบจัดเต็มขนาดนี้มือถือ 5G เราก็มีซิม 5G เราก็มาและระบบนะกลางเมืองจริงๆเลยอะค่ะที่แบบว่าทำให้เราได้เห็นประสิทธิภาพของ 5G ได้เร็วได้แรงแบบนี้คือเครือข่ายอัจฉริยะจริงๆค่ะสำหรับ True ในครั้งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกทุกคนเลยว่า 5G เนี่ยเน็ตแรงขนาดนั้นคงไม่ได้เอาไปเพื่อความบันเทิงหรือความสันทนาการเปิด Netflix นั่นนี่โน่นอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเครือข่าย 5G ที่ซีได้ไปทดสอบเนี่ยเป็นเรื่องของการยกระดับอุตสาหกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะอยากจะให้แนวคิดของอุตสาหกรรมต่างๆนะคะเปิดตัวเปิดใจแล้วก็นำพาเอานวัตกรรมไปสู่ความเจริญของประเทศชาติเรารวมไปถึงพลเมือง 5G ทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันสมกับสโลแกนของเขาเลยค่ะ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนจะยั่งยืนได้ก็ต้องมือเราได้ละค่ะอุ๊ย Heal the world
และในที่สุดพวกเราก็กลับมาเจอกัน
เย้เย
เย้
ในครั้ง้นี้สนุกมากเลยนะเพราะว่าไปกลางเมืองมาแล้วก็ไปเดินในโซนที่ไม่คิดว่าจะเดินทำภารกิจอะไรได้
ใช่เลย
ส่วนเอิญเนี่ยมาจากดิโอสยามกลับมาที่สยามพูดเหมือนคนแก่เดินมาที่สยามเลยเนาะ
สยามเหมือนกัน
คือจะบอกว่า proof of concept ของโลก 5G นะครับ เรากำลังพูดถึงอีกหน่อยเนี่ยนะ คอนเสิร์ตจะเล่นพร้อมกันใช่ไหมซีกโลกหนึ่งกับซีกโลกหนึ่ง
ใช่
featuring กันได้ นี่วันนี้เรา 3 คน First 5G Citizen เนี่ยถือว่าจัดรายการพร้อมกันได้นะเนี่ย
นี่น่าภูมิใจมากเลยนะเพราะว่าเราเป็นแบบว่านักข่าวกลุ่มแรกจริงๆนะคะที่ได้มารีวิว
ใช่
5G ในพิกัดต่างๆของกรุงเทพมหานครนะคะ
ขอบคุณทรูมากเลย
สุดยอดค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ลอง conference call กันที 3คนพูดแบบปกติแล้วเนี่ยบางทีพูดแล้วมันมีดีเลย์แต่คราวนี้เราแย่งกันพูดได้เลยอะพูดสวนกันใส่กันได้เลย
นี่ อันนี้เป็นข้อดีมากๆนี่เราส่งการบ้านกันเปิด speed test ทั้งวันหน่อยว่าวันนี้เรา test อะไรมาโอ้โหเอิ้น test เยอะมาก
นี่ไม่มีต่ำกว่า700 Mbps เลยนะคะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากฝั่งซีเป็นไง
ของซีเทสผ่านเบราว์เซอร์นี่
อ๋อนี่ไทยแวร์มานะ
พันกว่าใช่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 ดีมากเลยดีมากเลย
อ๋อใช่ตัวนี้เหรอเนี่ย
800 ถึง 1,000 ค่ะแถวแถวย่านแบบตรงโซนของอโศก
เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
ปกติแล้วซีเชื่อว่าคนดูซีคงจะแบบใช้ 4G มาจนคุ้นเคยแล้วเนาะโปรของคุณถ้าเป็น Unlimited นะคะคุณจะสามารถอัปเกรดเป็น 5G ฟรีใช้กันไปเลยตลอดทั้งปีค่ะห้ามลืมเด็ดขาด
สำหรับลูกค้าที่ซื้อมือถือ 5G กับ True และใช้แพ็กเกจ Speed แบบจำกัดจำนวนและเน็ตแบบความเร็วคงที่ ใช้บริการ 5G ฟรี 10 กิกนาน 3 รอบบิน สำหรับลูกค้าที่มีมือถือ 5G และใช้แพ็กเกจ Speed แบบจำกัดจำนวน และเน็ตแบบความเร็วคงที่ ใช้บริการ 5G ฟรี 15 กิกนาน 30 วัน
5G ซีว่าดีค่ะ